Get your hands up again. Yeah. Get it on, get it on 始めよう。難攻不落のリアリティ。
โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับสายลับคุงเองนะครับผมอ่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม Roblox นะที่มีชื่อว่า Anime Fighting Simulator นะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงปรับกราฟิกแป๊บนะครับรู้สึกว่าเอ่อภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยอ่ะซึ่งในวันนี้เนี่ย Anime Fighting ก็ก็ได้อัพทำการอัปเดตที่ สิบเจ็ด นะครับผมก็คือเป็นการอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งทีแรกก็จะทำคลิป spoil แหละแต่ว่าช่องฝรั่งเขาทำไปเยอะแล้วผมก็เลยไม่ทำนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวถ้าใครอยากดูเนี่ยเป็นช่องแบบว่าเกี่ยวกับ spoil อัปเดตเนี่ยก็แบบว่าเป็นเกี่ยวกับ spoil อัปเดตนะครับผมก็สามารถบอกได้เดี๋ยวผมจะทำให้ให้นะครับผมสำหรับการ spoil อัปเดตหน้านะครับผมของ Anime Fighting มาเดี๋ยวเรามากลับมาอัปเดตนี้ก่อนซึ่งอัปเดตนี้นะครับผมก็จะมีหลายอย่างมานะครับผมที่มาหลักๆก็คือ Dimension ใหม่นะครับผมคือ Dimension ห้าอ้อคลิปก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าให้ผมเนี่ยสอนบินไปเอ่อตรงเอ่อประตู Dimension ได้ไหมเพราะว่าไม่แบบว่ามีคนจำทางไม่ได้นะผมก็คือ สมมติเราออกมาจากตรงเนี้ยมันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้นะครับผมอ่า ก็จะมีโจโรโนตรงนี้ก็ให้เรามาตรงอันนี้คือโจโรโนนะอ่าไม่ไม่อันนี้คือโจโรโนนะครับก็ให้เราบินไปทางนี้อ่ะ บินไปเรื่อยอันนี้เราก็จะผ่านเกาะห้องสมุดนะครับผมเหตุผลที่ผมเรียกเกาะนี้ว่าเกาะห้องสมุดเพราะว่าผมจะผมจะจำตรงแค่ตรงนี้นะครับผมก็มันจะเป็นห้องสมุดนะโอ้มีคนฟาร์มอยู่ด้วยสวัสดีนาย อ๋อเขาเหมือนจะ เอ เอฟ เค นะครับผมโอเคก็บินผ่านจากกล่องห้องสมุดมานะครับผมเออไม่ใช่จากกล่องจากเกาะอ่ะ บินมาเรื่อยอันนี้โทรศัพท์ผมไม่ได้เปิดกราฟิกนะผมเลยเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็เจอกับเกาะนี้นะครับผมผมจะเรียกเกาะนี้ว่าเป็นเกาะไททันนะเพราะว่ามันเคยมีหกสิบเมตรนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไป Dimension สองแล้ว นี่นะผมก็จะเป็นประตู Dimension นะครับผมใหม่ทั้งหลายนะครับผมอ่าไม่ใช่อันใหม่สิอันเก่านะผมสี่ Dimension อันนี้เป็น Dimension ใหม่ Dimension ห้าซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะยังไม่พาไปดู Dimension ห้านะครับผมผมจะมาให้ผมจะมารีวิวพลังก่อนนะครับผมว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้าง โอเค มาอย่างแรกนะครับผมที่อัปเดตนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกก็คืออันแรกนะครับผมเป็นนี้เป็นพลังจากเรื่องคนเอ่อเอ่อประจนเพลิงอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่เคยดูเหมือนกันนะครับผมที่ใครที่เคยดูก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมก็จะมีสุ่มพลังจากเรื่องนั้นด้วยนะครับอ่า อย่างต่อไปนะครับผมซึ่งเอ่อเข้ามานะก็จะเป็นปราณใหม่นะครับก็คือปราณจันทรานั่นเองนะครับผมนี่ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีแชมเปี้ยนใหม่มาสองตัวนะครับผมแชมเปี้ยนใหม่ก็จะมีเอ่อเป็นทางด้านของคาคาชินะครับผมนี่คาคาชินะโอกาสออก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีตัวนึงก็คือเป็นเอเลนนะครับผมอ่าโอกาสออกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหายากมากๆนะครับผมตัวนี้นะอ่าไว้นะผมอย่างที่อัปเดตเข้ามาก็คือเป็นออร่าใหม่ก็มาสองออร่านะครับผมเป็นกล่อง Dark Aura นะครับผมแล้วก็เป็นกล่องเอ่อ Electric หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องออร่าเนาะอ่ะพลังแรกนะครับผมที่ผมจะมารีวิวคือเป็นไททันนะครับผมมา พลังไททันซึ่งพลังนี้ drop จาก Dimension ห้านะวิธี drop ก็คือไปตีบอสเอานะครับผมอ่ะมันจะให้เรามาแค่ร่างกายนะแต่ว่า skill เนี่ยเราต้องไปตีบอสเอาเพิ่มด้วยนะครับผมสำหรับไททันเนาะก็อ่ะกดใส่แล้วแล้วกดตัว Z นะครับผมกดตัว Z เพื่อเป็นการแปลงร่างเป็นไททันเนาะนี่ตัวเราจะขยายขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็จะกลายเป็นไททันลิงแบบนี้ซึ่งตัวมันใหญ่มากนะครับผมเป็นตัวเป็นเป็นของที่ตัวใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะครับผมมาไม่มีอะไรจะใหญ่กว่านี้ไปมากกว่านี้แล้วนะอ่า skill เป็น skill X กดไปจะจะเป็นการทุบพื้นแบบนี้นะครับผมมาก็จะวงกว้างเลยวงกว้างมากๆนะครับผมคล้ายๆในสังสาระเลยนะครับผมต่อไปนะผม skill C skill C เนี่ยก็จะเป็นการปาหินนะครับผมซึ่งในเอ่อของผู้เล่นเนี่ยจะปาแค่ระยะประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบของบอสเนี่ยบอสจะปาไกลกว่านะครับผม เอาใหม่เอ่อ skill ปาหินนี่ไงอ่ะก็จะปาไปประมาณนี้นะผมโอ้โห lag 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 ทำไม lag ปะเนี่ยโอเคก็มีแค่นี้แหละครับผมสำหรับไททันลิงนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวจะมารีวิวอย่างต่อไปเลยอย่างต่อไปก็คือเป็นพลังของคนผจญเพลิงนะซึ่งพลังที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมจะไม่ขอรีวิวพลังอันพวกเอ่อ สุ่มง่ายๆนะผมผมจะขอรีวิวพลังหายากเลยเพราะว่าตอนที่ผมตอนที่ผมสุ่มเนี่ยผมลืมอัดคลิปนะครับผมนี่ มันก็จะมีพลังเอ่ออะไรมากมายนะผมนี่มี Devil Flame ด้วยเป็นพลังของพระเอกสินะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่าซึ่งผมก็ไม่เคยดูหรอกนะครับอ่าซึ่งผมจะมารีวิวกันของเอ่ออันนี้นะครับผมเป็นโอกาสออกเนี่ยเอ่อห้าจุดสามห้าเนี่ยนะครับผมมาก็จะพลังนี้เลยนะมาซึ่งพลังนี้เนี่ยมันจะต้องถือดาบด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพลังของใครนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพราะผมก็ไม่แน่ใจผมไม่เคยดูง่ายๆเออมาเรามารีวิวท่า Z กันเลย ซึ่งท่า Z ก็จะทำให้หน้าจอมืดนะครับผมก็จะเป็นการเอ่อเดี๋ยวใหม่ดิ เฮ้ เฮ้ยโอ้โหมืดตื้อเลยโอ้เหมือนจะเป็นการฟันขึ้นดาบออกไปนะครับผม เออไม่รู้ว่าเห็นกันไหมน่าจะไม่เห็นกันหรอกเออไม่กอด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อนี่โอ้ใช่ครับผมเป็นการฟันขึ้นดาบไปเหมือนกรีมูของยามิเลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้โอ้มีนี่ไงจะเหยื่อละโอ้โหเป็นเขาเป็นผู้เล่นใหม่แต่ขอโทษเถอะ เอ้ยยามิโมโหไม่ใช่นี่ <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับท่า Z ต่อไปเป็นท่า X อ๋อ skill นี้ต้องมีเป้าหมายด้วยสินะลืมไป ซึ่ง skill X เนี่ยจะเป็น skill ล็อกเป้านะครับผมกดไปเลยมันจะเป็นการว้าไปฟันนะครับผมฟันรัวๆด้วยอ่ะ กด X อ่ะนั่นนี่ อ่านี่นี่ครับผมเอาเอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาอีกรอบนะครับผมกด X ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ครับผมก็จะเป็นการว้าไปฟันนะครับผมคนที่อยู่รอบๆเนาะก็จะคล้ายผลลูฟี่นะครับผมที่มันจะล็อกเป้าเนาะแต่นี่จะเป็นแบบว่าฟันนะครับผมมาโอเคต่อไปนะผมเป็น skill C นะ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นการฟันตัดผ่าอย่างนี้เลยนะครับผมสลับพลังนี้เนาะโอเค พลังต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวพลังเป็นพลังของทางด้านของปลานนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นปลานจันทานะครับผมมา คนนี้ก็รู้สึกว่าจะใช้เป็นพลังของ Devil Flame นะทุกคนเป็นพลังของไฟพระเอกนะกระจอกนะ <laughs> โอเคมาท่าแรกของปลานจันทานะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนดาบดีกว่า skin นะครับ เราใช้ไปทางด้านของดาบเซนิสึนะครับผมเพราะมันจะได้แบบเข้ากับธีมคิมิสุโนะยาบะหน่อยอ่ะ skill Z ปึ๊บก็จะเป็นการปาดฟันดาบไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นมีจันทราด้วยนะครับผมเอาใหม่ปึ๊บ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 นี่ครับผมจะเป็นการฟันไปข้างหน้าเนาะแล้วก็จะมีพวกออร่าของปราณจันทราเนี่ยอยู่รอบดาบด้วยเออรู้สึกว่าจะมีเป็นออร่าของปราณจันทราด้วยนะครับผมจะไม่ผิดนะอ่านี่ไง moon aura เอ๊ะอ๋อลืมใส่อ่านี่นะผมก็จะเป็นออร่าแบบนี้เลยนะครับโอ้เท่เท่มาต่อไป skill ที่สองนะครับโอเคนะผมต่อไปเป็น skill X skill X เนี่ยก็จะเป็นการปักดาบลงพื้นนะครับผมแล้วก็จะมีสายฟ้าอ่าตกลงมาอย่างนี้นะครับผมมันเป็นปราณจันทราไม่ใช่เหรอวะทำไมมันแลดูเหมือนปราณอัศนีเลยวะทุกคนเออมันปราณจันทราจริงปะเนี่ยปราณจันทราเก้แน่ <laughs> โอเคต่อไปครับผม skill สุดท้ายละ skill C skill C ก็จะเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ฟันออกไปนะครับผมเป็นคลื่นจันทราแบบนี้เท่นะใช่ไหมใช่เท่อืมเอาใหม่เอาใหม่อ่ะแบบนี้เอ้ยเอ้าทำไมคลื่นมันบางทีมันคลื่นมันแปลกๆวะไม่เข้าใจเลยเอาใหม่สิเฮ้ยแต่ว่าแต่ cooldown มันเร็วมากทุกคน cooldown มันโคตรเร็วเลยเอาใหม่ดิทำไมมันฟันมันคลื่นแบบแปลกๆอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยอ่าเนี่ยบางครั้งมันก็ฟันลายตรงอ่ะไม่เข้าใจ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อชุดชุดเอ่อไม่ใช่ชุดดิเป็นปลานจันทรานะครับผมสำหรับอัปเดตมาโอเคนะผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับอัปเดตมาคร่าวๆที่ผมให้ดูคลิปแรกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยจะให้ดูเป็นทางด้านของ Dimension ห้าที่อัปเดตเข้ามาว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคซึ่งก็อัปเดตมาใหม่เนี่ยก็จะมีพวกของพลังนะครับผมนี่ที่ลืมให้ดูนะก็จะมีพวก drop จากวอตนะครับผมมาก็จะมีมามากมายแต่ผมได้มาแล้วอันนึงอันนี้คือทำ quest เอานะครับผมเป็นการไปตีบอสราชาปีศาจจากเรื่อง Black Clover ทุกคนใน Dimension ห้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับผมก็จะมีของดีให้ drop มากมายเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเป็น quest นะจากท่านผู้เฒ่าเต่านะครับก็มีประมาณนี้แหละอ่าถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。